สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สกูคนเด้อ เนี่ยว่าจอนกินข้าวอยู่ ข่อยก็สิไปกินนำแล้ว ลูกสาวก็ได้
จักกะจั่นพี่น้องเอ้ย
ป้า ได้กินแต่หัวปีเลยเนาะปีนี้
ได้มาสดๆ ฮ้อนๆ เลย
ยั่วได้แพ้ว ให้มานำเลยลูกสาวก็ได้
ห่อจ้ำกับ
แจ่ว แจ่วใส่ แต่ว่าแจ่วเฮาอันปกติก็เจ้าสิใส่หมากเม็ดหมากถั่วดินตำใส่นำจักหน่อย
บ่มี
แต่อันนี้แบบบ่แม่นแจ่วธรรมดาน้อง แจ่วแบบเฮ็ดแจ่วหวานเนาะ เมี่ยง บ่ได้หวานแฮงดอก ใส่น้ำตาลจักหน่อยแหละ คั่วอันน้ำตาลเนาะ คั่วน้ำตาลใส่น้ำ ข้างไฟ เอาขึ้นมาแหน่ผักติ้ว จักกะจั่นแมงอีพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่กินดิบ แต่ว่าจักกะจั่นส่วนมากเขาก็สิกินดิบกันหั้นแหละเนาะ แต่บางคนเพิ่นก็คั่ว แต่มันสิบ่แซ่บ กินดิบๆ เลย มันบ่ได้มีเลือดดอกพี่น้อง อันนี้สิเป็นโตแม่ ก้นแหลมๆ เบิ่งน้องเด้อแพ้ว น้องโตเฮือนเด้อ นี่โตผู้ ก้นมันสิโบ มันสิแซ่บแต่น้ำมันไข่ตะเอิกมันขึ้นไปเนาะ โตแม่ไข่นี่ นี่แมงอีพี่น้อง บ่าวจอนเพิ่นมาแต่ติดอยู่บ้าน กินกับผักติ้ว ผักกระโดน เก็บมาจากป่าเนาะ แล้วก็แจ่ว แจ่วหวานถั่วดิน แต่ว่าอันนี้บ่มีถั่วดินก็เลยบ่ได้ใส่ กับมะม่วงพร้อมน้องเมี่ยง หรือว่าตำกินก็แซ่บเนาะ ตำกินกับผักมันก็แซ่บ ใส่มะม่วงจักหน่อยก็แซ่บพี่น้อง มันหักก็ออกบ่ได้เฮิงเนาะเลย แถวบ้านข่อยหา ก็ได้ยินอยู่เสียงมันฮ้อง หันบ่เกินประมาณหกเจ็ดโต
ลงมือก่อนละพี่น้อง
ย่อๆ แย่ๆ อยู่แบบ มันบ่หลายก็เลยบ่ได้ติดเนาะพี่น้อง กะแถวบ้านเขาก็ยังบ่ได้มีผู้ใดได้กิน อีบ่จอนไปติดอยู่บ้านนะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินนำกัน
เด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้าป้าลุง ทูจ้าไว้ ตบมือ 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 สวัสดีจ้าป้าลุง สิ ให้เขาก็อย่าพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้าป้าลุง นี่ มิวกี้ นี่ นี่ นี่ลูก นี่ นี่ สวัสดีจ้าป้าลุง นี่ไว้ไว้ สวัสดีจ้าป้าลุง เฮ็ดคือแม่เฮ็ดนี่ไว้ สวัสดีจ้าป้าลุง โอ้ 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 เอ้า เดี๋ยวเสร็จผมให้ลูกอีก ผมยังบ่ค่อยแห้ง เอาหัวปกใส่ไม้ได้ลูก
ดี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 
ให้เขาก็อยากพี่น้องเอ้ย สามมื้อเลยเป็นท้องร่วง ท้องร่วง ถ่ายลายลบอุจจาระร่วง กินนี่ก็ให้ ให้แล้วก็อ้วก นางผัดคนแขะยา คนบ่ยอมกินยาเนาะ เอ้ย เนี่ยกินน้ำเกลือแร่เล็กๆ น้อยๆ แล้วก็น้ำแช่เปลือกไม้ ตำก็มีพี่น้องสะแพนตำนี่เนาะ มีทั้งแบบตำแล้วก็แบบห่อ ยังลูกมันยัง
อืม
เป็นสุดก่อนกับประมาณ
อืม
4 มื้อบ่หรือ5 มื้อกับบ่
อืม อืมเริ่ม
อื้อหือ
นะ
เฮ็ด มาตอนใส่พริกลายคนเนาะ เพิ่นผัด ใส่มันพริกซุกพี่น้องเลย มันต้องใส่พริกแห้ง มันเผ็ด เห็ดแจ่ว หวานเนาะชิมหวานจังมา
เคยเห็นจักเดียว บ่ค่อยเป็น
มันต้องใส่อันในถั่วดินจักหน่อยแล้วก็ชิมหวานแล้วก็เห็ดพริกแห้ง พริกอันนี้ก็ได้แต่ห้ามไม่ต้องใส่ลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อืม ดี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 
เอาปิ้งหมูป้อนลูก ดิ้นบึ้มบึ้มขนาดแบบถ่ายลายลบเลยพี่น้องเอ้ยอย่าให้เออคำให้แล้วมันแห้งอยากอ้วก ตำก็แซ่บไปอีกแบบนะ เอากินเนื้อหมูป้อนลูก กิน เออ เป็นชุดก่อนหายไปแล้วกลับมาเป็นอีก โดย อ่ะลูกอ่ะ อ่ะอ่ะ อีหล่ากินเด้อลูกเด้อ มื้อนี้ได้ยังไปแส่เปลือกไม้ลูกน้ำกกซาดกับเว้ย เพิ่น
ห่อจ้ำจักจั่นพี่น้อง
บ่ยอมกินยาเอาอัน น้ำกกซาดนะพี่น้องไปหาเอาตัดกกซาดหน่อย กล่องเอาน้ำใส่ๆมันคือน้ำเปล่าอย่างไรเนาะ มาให้เพิ่นกิน
คนบางคนแค่ยา
คนบ่ยอมกินยาเลยได้พี่น้อง จังได้ก็บ่ยอมกิน อยู่ซื่อๆลูกบ่ได้ล่มค่ะ ถ้ามันบ่มีถ้าแบบว่าบ่มีไข่เนาะ บ่มีไข่ก็สิไข่แน่พี่น้องถ้ามีไข่นี่คืองอแงบ่อยู่เลย เป็นชุดก่อนกะ มื้อใดไข่ขึ้นนี่งอแงบ่อยู่ บ่อยู่บ่ได้รับได้นอนเลยเนาะ เพราะว่าบางทีมันก็มาอ้วกน้ำแล้วก็ไข่น้ำก็มีพี่น้อง มันแล้วแต่มือใดมันอยากขึ้นนะ แต่ถ้าบ่มีไข่หรือว่าบ่ได้อ้วกก็ถือว่าโชคดีไป ย่างเซาไวๆเด้อผู้ใดเข่าให้นะ กลืนบ่กินบ่ กลืนเลยเดี๋ยวแม่ป้อนอีก กินครั้งแล้วแค่บ้านข่อยจะเก่าป่าลายเนาะ ทำไมข่อยเข้าโรงเรียนอยู่ น้ำจักจั่นห้าที่จักจั่นคายมันลายพี่น้อง น้ำจีหลอกอะคุดจีหลอกคาย พอย้ำคุดจีหลอกคายย้ำอันดำนาดำนาแล้วเนาะ เพื่อฮอดย้ำอันใกล้เข้าโรงเรียนกะได้เงินพอชื่อเครื่องเฮียน หาเงินคายจีหล่อเลยพี่น้องพอได้ซื้อเครื่องเฮียนแต่เก่ามันผัดลายมันบ่คือซุมื้อนี่ แล้วผัดบักลายโตหนึ่งต่อ 1,000 กีบแต่เก่าแต่ซุมื้อนี่มันก็สิแพงขึ้นเพราะมันอึดขึ้นเนาะ อันจั่นก็หาจักจั่น พอพ่อแม่ก็บ่มีเงินเนาะ คือ เครื่องเฮียนเองทุกอย่าง พ่อแม่ก็บ่มี เงินซื้อให้ จักจั่นนี่ก็หลายหลาย ไม้อันหนึ่งนี่ไม้ตั้งอันหนึ่งติด บาทเดียวเท่าไรโตผู้รับทราบลงมา
ป้าไปกินบ่ได้บ่เนี่ยกินได้เหรอ
กินได้จะเป็น จักได้แล้วจะเป็นจักจั่นขนมขนมนี่จริง เวลามันเนี่ยอิ่มละกิน มื้ออื่นผมมั่งจังกิน ก็ยังอยู่ได้พี่น้องยังไว้กินมื้ออื่นแล้วก็ไว้พ่อกับแม่กินมื้ออื่นพร้อม โอ้ยนี่ใส่ละตอนหมูหรือตอนข้าวอีกนะ ปกติก็ต้มข้าวให้กินแหละเมื่อกี้แต่ช่วงนี้ถ่ายท้องก็เลยบ่อยากต้มให้กิน แต่ก็ให้กินข้าวกล่องเอา ปกติเขาสิต้มใส่หลายอย่างเนาะช่วงนี้ท้องมันบ่ค่อยนี่บ่ดีก็เลยบ่ได้ต้ม แต่ว่าข้าวเหนียวป้อนกับของกินเพิ่นมักกินนะคะแนนมีของกินป้อน เห็ดเป็นยิกเป็นตอนน้อยๆน้อยๆนะ อยากกินข้าวเหนียวกับของกินข้าวต้มบ่ค่อยอยากกินหรอก แต่บางเทื่อก็ มันแข็งก็บ่อยากให้เพิ่นกินเนาะเพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อน กินแต่ต้นอ่อนเนื้อปลาคืออยู่เนาะพี่น้อง
แก้มเนี่ยคือ
ยุงหลักกินแก้มเว้นหนึ่งกินคอยพร้อมป้าเหยียบพาติบข้าว
โตขึ้นโตขึ้น เอาเอา
อัน
ออกไหม
เอาออกลูกเอาข้าว ข่อยคันเดียดเดียดเดียดแน่มึงโลดบินไปเลยยุงหาเลือดแบงจึงขึงกินข่อยมื้อเช้านี่ตอนป้อนข้าวเด้
เอาออกขานะครับ
ไปเบิ่ งแก้มอีนางน้อยก็เห็นตุ่มหนึ่ง แม่กับลูกยุงกินบ่ฮู้ตัวเดียวกันหรือคนละตัวก็บ่ฮู้ มัวแต่นั่งป้อนข้าวมันบ่เมื่อในตอนมันกิน ฮ้อนๆมันสิยุงออกลายพี่น้องกลางเว้นก็โอ้ยตอมแย่ๆขนาดแบบว่าระวังที่สุดแล้วก็ยังพลาดจนได้ยุงกินแก้มลูกเลย คนอื่นเพิ่นกินก่อนเลยเนาะป้าแพนเพิ่นกินตำจักจั่น ส่วนแม่น้องแพ้วเพิ่นกินข้าวต้มกับอัน ข้าวต้มหมูสับไปก่อนละ
ไปละ
เบิ่ง เกี้ย ไปล้างมือลูก เป็นข้าวล้างมือลูก
จักจั่นจะเห็นอะไรกินแล้วอย่างที่แซ่บ
นี่ช่องคั่ว แล้วก็เมี่ยงผักจ้ำแจ่วแล้วก็ตำมีสามแบบพี่น้องกินจักจั่น เต้นปลาลุงเบิ่งปะ เด้ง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 มื้ออื่นถึงใส่เผือกไหมลูกมื้อนี้เดี๋ยวเอาน้ำเกลือส่งให้กิน เออส่งแล้วเลยแต่ว่าทยอยให้กินเพิ่นก็กินทีละน้อยละน้อยเนาะ เวลาช่วงบ่ได้กินนมก็กินอยู่ พยายามให้จิบบ่อยๆเนาะ อ๋อตกเด้อลูกอ่ะป้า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 มันสกปรกป้าป้าเดี๋ยวไปล้างมือให้ อ่ะมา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 ไว้ไว้ แม่ป้อนมาไว้มิกกี้ บอกกับแม่เพิ่นเข้ามามื้ออื่นเนาะพี่น้องก็ เอาไว้มาของยังลายเติม มามาลูกมามา
ระวังระวังตก
จอมชนมิวกี้ ขนาดป่วยได้นี่บ่ลูก โอ้ย แม่ก็รู้สึกผิดยุงกินอีนางน้อย เจ้าของกันยุงกินเลือดแดงจึงหึงอยู่บินไปซ้ำ ค่ำนะ เดี๋ยวเสร็จหัวให้อีกยังบ่ค่อยแห้งปานใดอาบน้ำเพิ่นตอนค่ำๆนี่เนาะเสร็จให้ขาวๆยุ่งหลายอย่าง ยุ่งๆพี่น้องเลย เสร็จหัวล้างมือให้ก่อนที่เข้าเฮือนพอดี กินแล้วก็พาลูกเขาคนคลองเข้าบ้านกับพี่น้องค่ำมืดละ พอกาบนลงจีบลายมือเลยเนาะ ลูกบ่อยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานแล้วเพิ่นกะ คำเพิ่นซีบ่ม่วนในกระตนกระโตเพิ่นน้อยหนึ่งเลยอะ ส่วนมากก็แม่ว่างบ่ได้เลย บ่ป้อนนะลูก คำเพิ่นคายทิ่มแล้วก็สิบ่ป้อนเนาะพี่น้องตั้งเถื่อเพิ่นก็กินไปหลายคำเดี๋ยวก็บ่ยา ก็ป้อน เพราะว่า ข้าวเพิ่นก็กินแล้วแหละปกติแต่เวลาเขากินข้าวแล้วมียังแบบเพิ่นกินได้ก็ให้เพิ่นกินน้ำอีกทีหนึ่งเพิ่นก็ กินแหน่บ่กินแหน่ก็ยังดีเนาะตื่มกันนะ ปกติเป็นคนกินข้าวหน่อยเด้พี่น้อง กระโตกก็ย่ายไปย่ายมามิวกี้อยากไปงมพี่น้องเอ้ยอันนี้ลูกจกข้าว ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้สำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยโตพบมิวกี้พี่น้องเอ้ยจังได้ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC บัสกุคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอโตลาไปเลยเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้าป้าลุงไหม สวัสดีจ้าป้าลุงไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย